เย้
เย้ วันนี้ค่ะยุ้ยเราจะมา
มา
react เพลง
ขึ้นใจ
อ่าของ
NuNew ค่ะใช
NuNew นะคะ
่
ซึ่งเราได้นางเอกมิวสิกวิดีโอของเราเป็น
เป็นใช่สาวสวยเลยเป็นอิงฟ้า
สาวสวยใช่ ค่ะ
ใช่
พี่อะอยากอยากดูมิวสิกวิดีโอนานแล้ว
อืม อ่าฮะ
พี่เคยแบบว่าเห็นเพลงแบบว่าผ่าน
อืม
ผ่านนะขึ้นเทรนด์เรียบร้อยแต่ว่าก็แบบเห็นแต่ภาพค่ะทุกคนยังไม่ได้ไปฟังเพลง
อืม อดใจไว้ก่อนใช่ไหม
อดใจไว้ก่อนเพราะรู้ว่าเราต้อง react แน่นอนเพราะว่าของน้อง
อืม
NuNew อ่ะ
อืม
เราเวลามีเพลงใหม่มาเรา react ตลอด
อ่าใช่
ยุ้ยเป็นไงบ้างฟังมาบ้างหรือยัง
ไม่ได้ฟังเหมือนกันเพราะคาดว่าจะมา
เออดีดี
react
ใช่ไหมของเราคือ real ตลอดค่ะทุกคน
อืม
คือบางอย่างอ่ะ กดจิตกดใจมากเลยนะ เพื่อที่จะปัดข้าม
เออ อยากดูนานแล้วอ่ะจริงๆอ่ะเออ
ใช่ไหม พร้อมแล้วยังคะ
ตื่นเต้น พร้อมนานแล้ว
พี่อยากดูมากอยากดูมากอ่ะถ้าพร้อมขอฝากหน่อยค่ะยุ้ย
โอเค เอา <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยค่ะ โอเค
โอเค
งั้นไปชมกันเลยค่ะ
ไปจ้ะ
ว้าว
ว้า
โอ้ยสวยนะ
โอ้ยกรีดให้อิงฟ้าได้ไหม
เอ๊ะ
เพราะฉันคนเดียวที่ยังต้อง
ว้าว NuNew ก็ไม่ยอมอ่ะ
เออ
จมกับเรื่องราวเก่าๆ เพราะฉันไม่เคยมีใครสักคนเข้ามาลบภาพเรา
หนึ่งวิดีโอเนี่ยเขา เขาส่งวิดีโอมา คิดว่าต้องเป็นเขา
วันที่ฉันต้องเหงา แต่ใจเธอนั้นมีแต่เขา แค่ฉันที่ยังไม่เปลี่ยนไป
มูดดีนะ
ลมหนาวที่ผ่านมา พาให้ฉันต้องใจหายเธอนั้นอยู่ที่ไหน มีใครข้างเธอใช่หรือเปล่าใจเจ้าเอ๋ยนะใจ
สวยมากยุ้ย
ยิ่งคิดถึงเขาเท่าไหรยิ่งมีคำถามที่ใจอยากรู
มากเลยอ่ะ
ว้
เนี่ย
้
าว
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกัน
ชุด NuNew คือแบบ
โอ้
จำฉันได้บ้างไหม
ชอบอ่ะ คือเข้ากับหนูนิวเลยอ่ะ
หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ
เนาะเข้าเข้า
โอ้ยชอบอ่ะชอบ
ลืมแล้วใครที่เคยผูกพั
ว้าว
นหรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
อ่าก็มีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะเสียงน้องอ่ะ
ฉันก็ยินดีที่เธอได้มีรักครั้งใหม่
โอ้โหชุด
ไม่หวังให้เธอยังคงเก็บใจ เอาไว้ที่เก่าแค่บางครั้งที่อยากถามสักนาทีบ้างหรือเปล่า ที่เธอยังจำคนคนนี้
เล่นสวยมากเลยอ่ะ ว้าว
ลมหนาวที่
โอ้
โอ้โห
ผ่านมา
โอ้
พาให้ฉันต้อง
เกินไป โอ้โหนูนิวก็ไม่ไม่
โอ้ย
ใจหายเธอ
ยอมจ้ะ
ไม่มีใครยอมใครเลย
นั้นอยู่ที่ไหน
โอ้ยชอบอ่ะ
มีใครข้างเใช่ไหม
อัน กันมากเลยนะ
อืม
ใจเจ้าเอ๋ยนะใจ
My God
แต่ชุดนี้สะพรึงจริง
ยิ่งคิดถึงเขา
เนาะ
โอ้โห
เท่าไร
ดูดิ
ยิ่งมีคำถามที่ใจอยากรู้
อลังการมาก NuNew ก็แบบ
จำฉันได้อยู่ไหม
ว้าว
คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม
พี่ก็ชอบนะเวลาเปิดเปิดหน้าอกขึ้นมา
หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วใครที่เคยผูกพั
โอ้โห
น
เสียงดีมาก
หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
อ่า นี่เหมือนเขาแบบย้อนเนาะ
อืมย้อนแบบเห็นสร้อยก็ย้อนไปอีก
จำฉันได้อยู่
อ่า
โอ้โหสวยมากเลย
ไหม
โอ้ยชุดนี้สวย
ยุ้ย
คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม
มากอะ
หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วใครที่เคยผูกพั
เห็นเหรอ
น
ไม่เห็นจริงๆไหมเนี่ยยุ้ย
หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
โอ้
อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
อิงฟ้านี่ไอ้อย่างไม่มีที่ติเลยอ่ะ
โอ้สวยมากอะ
สวยมาก
เราชมสวยกันไปกี่ครั้งแล้ว
หลายครั้งนับสวยหน่อยสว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 ยมาก
เออ เออ ชอบอะ
ดูดิโอ้โห
อืม
นูนิวก็
แต่ inner ทั้งคู่นี่คือแบบเลิศ
ได้
เลิศเลย
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรัก
ที่เคยรัก
จำได้แล้ว
กันจำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ
พี่อาจจำทำนอง
ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใ
เพราะคือ
อืม
จ
อืมความหมายเพลงดีนะเนี่ย
เนาะ
อืมแบบว่าแบบการเวลาแบบอาจจะทำให้เธอลืมหมดแหละแต่ว่ายังมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจโอ้ยจะลองอ่ะ
อืม โอ้
อืมซึ้งอ่ะมา
ย เนื้อเพลงคือดีแล้วอ่ะยุ้ย
แล้ว โอ้ ทำนองเนื้อเพลงคือมา
ทุกอย่างคือแล้วเสียงนักร้องคือเพราะเพราะที่สุดอยู่แล้ว
ได้แล้วอ่ะ อยู่แล้วอืม
อุ้ยพี่ชอบเสียง
อืม
NuNew มาก
อืม
มันเป็นเสียงที่ฟังแล้วมันอ่อนช้อยอะค่ะคือสำหรับพี่พี่ฟังแล้วอื
อืม เอ้
ม
ยมันเป็นท่อนเอื้อนใช่ไหมเออ
เออเออเออเขาจะมีเสียงลมหลบลมอะไรสักอ่ย่างไหมที่แบบ
ใช ใช่เป็นเสียงลมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือน้องร้องเพลงแบบเนี้ยเพลงก่อนเพลงก่อนนู้นที่เป็นเพลงประกอบละครนะคะ
ค่ะ
เคยมีใช่ไหม
มีเคยเคยแต่ชื่อเพลงอะไรอะจำไม่ได้
นั่นแหละเพลงนั้นก็เพราะ
เออแต่ว่าเป็นทรงแบบว่าเป็นเอื้อนเหมือนกัน
ใช่ไหม
เออหนูก็ฟังบ่อย
คล้ายๆกันเออคล้ายๆกันซึ่งเพลงเขาเหมาะกับการไปแบบ
ประกอบละครใช่ไหมเออประกอบละคร
เนาะเออประกอบละครมากๆเลยนะคือละครสักละครสักเรื่องหนึ่งอ่ะมาจับเพลงนี้ไปนะ
อืม เลิศนะ
ฟังแล้วเลิศมาก
ได้
แล้วเนื้อเรื่องเป็นไงบ้าง
พูดถึง MV อ่ะก็ต้องพูดถึงนักแสดง
นักแสดงก่อนเลย
นางเอก MV ที่เราบ่นว่าสวยแล้วสวยอีก
สวยนับนับคำว่าสวยได้เลยอะทุกคน
คือแบบหน้าจึ้งแบบ makeup จึ้ง
เมคอัพดี
แล้วแบบชุดอีกอ่ะ
ชูทุกอย่างอะ
เออ
อะไรนะเสื้อผ้าหน้าผมคือจบ
ชอบมากเลยอ่ะ จริงทั้ง NuNew ทั้งอิงฟ้าเลยอ่ะ
ทั้งสองคนเลย
หนูชอบ
พี่พี่ก็ชอบมาก
พี่พี่ชอบชุดไหน
พี่ชอบชุดสุดท้าย
เหมือนกัน <laughs> คือเปิดมาคือแบบผมแบบโอ้
จริง เนาะ
สุดยอดอ่ะช้
โอ
อบ
แล้วแบบยิ่งอ๋อพอตอนนั้นเสร็จยิ่งตองนั่งอีกอะ
โอ้ โอ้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 
เหมือนราชินีแบบเนาะ
ยังอูอีก อูอีกอูแล้วอูอีกอ่ะ
อุ้ยมาก
หนูนิวหนูชอบชุดสีขาว
พี่ก็ชอบชุดสีขาว
ที่แบบว่าเป็นช็อตแบบอ่าเขาเรียกอะไรอะผ้าข้างหลังผิวๆอ่ะ
อ่า ยืนอยู่หน้าคฤหาสน์หรือเปล่าพี่พูดว่าคฤหาสน์แล้วนะเนี่ย
เออ ใช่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  เพราะว่าสไตล์แบบว่า MV เขาเป็นแนวออกฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งเออออกไปทางยุโรปอังกฤษฝั่งนู้นไป
เออย้อนไปอ่ะย้อนไปอดีตอ่ะ เออเออเออพูดถึงเนื้อเรื่องเลยอ่ะ
ดู modern มาก
อืมสวยพูดถึงเนื้อเรื่อง
เนาะ เนื้อเรื่องเป็นไงบ้าง
วิเคราะห์ตามที่เห็น <laughs> แต่ที่เห็นเป็นยังไง
ตามที่เห็น คือเหมือนเปิดมาก็ตอนแรกยืนยืนร้องเพลงก่อน แล้วไปนั่ง
อืม
ไปนั่งเสร็จก็มีข้อความเข้ามา
อืม
อ่า มีข้อความเข้ามา แล้วเหมือนแบบว่าเป็นไฟล์วิดีโอเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออแล้วเขาก็เปิดฟัง
แล้วก็ฟังใช้หูฟังฟัง
อืม
ทีนี้ก็ย้อนเลยไหม
ใช่เหมือนแบบเราเหมือนนึกอะไรแล้วก็ปึ๊กออกไปเลย
ออกไปหมดเลย
อืมไปย้อนไปอดีตหนูว่าเขาต้องมีความสัมพันธ์กับอ่าตัว
แต่มัน
NuNew ในเรื่อง
แน่นอนพี่ว่าแน่นอนอยู่แล้ว
อืม เขาแบบน่าจะเป็นคนรักกัน
ใช
ในอ่ดีตอย่างเงี้ย่
ใช
แล้วแบบว่าทำฟังเพลงทำให้นึกถึง
เนาะ
หนูหรือว่า NuNew เป็นคนเขียนเพลงเพราะว่ามีใบไง
เออเออ
ไม่แบบอาจจะเป็นเนื้อเพลงแล้วก็แบบพอปัจจุบันมาฟังปุ๊บก็เลยย้อน
เออนึกได้
เออ
ย้อนได้คือเดาเดาแล้วว่าทุกคน
เออ หรือเปล่า
แต่ว่าที่พี่เห็นสื่อสารที่สุดก็คือเหมือน
อืม
NuNew อะเขามีร้องไห้ด้วย
ใช่ซีนอารมณ์อ่ะ
คือเหมือน ใช่ซีนอารมณ์คือเขาดีมาก
ดีดีชอบ
เขาแบบว่าน่าจะเขาคิดถึงอิงฟ้านี่แหละ
อืมอาจจะใช่
พี่คิดว่าอย่างนั้นเขาก็คงคิดถึงแบบว่า แล้วอิงฟ้าก็เหมือนจะทบทวน เหมือนมีภาพแปะอยู่ที่ฝาผนังอีก อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าเหมือนแบบทำให้นึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะอืม
นึกไปเรื่อยๆนึกไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วจนสุดท้ายมีผู้ชายเสื้อดำมาคว้าตัวไป
อืม อืม อืม
แล้วพาออกไป
ใช่เพราะว่ามันไอ้นี่ไงเหมือนปราสาทเขาจะจะถล่มอ่ะ
เออเออใช่ใช่แล้วเขาก็พาไป
เออ
แล้วก็มายื่น NuNew ก็ยื่น ยื่นเนื้อเพลงให้อีกอ่ะ
ยื่นเนื้อเพลงให้ เออ ตัว NuNew นี่อาจจะแบบว่าไม่ได้มีตัวตนอยู่หรือเปล่า
แต่ถูกต้อง
เออ
พี่คิดว่าอย่างนั้น
อาจจะแบบอยู่ในคฤหาสน์มานานแสนนาน
นานแต่นานแล้ว คือเนิ่นนานมาแล้ว
เออ ก็แบบว่าเพราะว่ามันหนูจำได้ท่อนหนึ่งที่เป็นแบบว่าอะไรการเวลาอาจจะทำให้แบบเธอลืมแต่ว่าฉันยังจำขึ้นใจอ่ะเออมันอาจจะแบบ
เออเออเออ อืมอืม
relate กับเรื่องทั้งหมดที่เขาจะสื่อ
อืม
อืมมันเศร้าอ่ะ
เออพี่จะร้องเลยพอพูดแบบเออเขาเขาจำได้ทุกอย่างเขาจำได้ขึ้นใจเลยอะ
เออ อืมอืมอืม เออ
ว่าแบบมันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรมาบ้าง ซึ่งเขาก็ย้อนให้เราเห็นว่าสองคนนี้รักกันนะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วอิงฟ้าก็พยายามแบบว่า
ใช่
นึกย้อนไปอะว่าเคยทำอะไรร่วมกันมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แม้กระทั่งตอนนั่งโต๊ะอาหารตอนยืน
อืม
เต้นรำกัน
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ว่าอาจจะแบบเขาเคยแบบ
เคยรักกันแหละ
รักกันมาแหละเออเออ
เคยรักกัน
อาจจะมีเรื่องแต่ว่าอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้เขาแบบเอ่อแยกจากกัน
แล้วตอนสุดท้ายเพลงอะไรที่มันแบบว่า
อืม
ประโยคที่ว่ามีเพียงแค่ฉันที่จำขึ้นใจเหรอใช่ไหม
อืมนั่นอะไรนั่นอะไรนั่นเนี่ยมีเพียงแค่ฉันที่จำขึ้นใจอะไรประมาณนี้หรอ
อะไรอะไรแบบนี้แหละ ไม่รู้ถูกหรือผิด
อืม
อืมเขาก็จำอ่ะเนาะ
ใช่
แต่อิงฟ้าก็จำนะ
อ่า เขาเออ
ไม่ใช่ไม่จำ
แบบว่าเขานึกได้แล้วเขาก็แบบว่าร้อ่งไห้นะตอนเออตอนฟังจบอะเขาก็ร้องไห้อะ
ใช เออเขาก็ร้องไห้ตอนฟังเสร็จอ่ะเขาก็จำเหมือนกันทั้งคู่แหละจำกันทั้งคู่
เออ อืม
เออ ก็ประมาณนี้
จริง ดูแล้วแบบว่าอินอะ
อินมากพี่อิน
ต้องกลับไปฟังอีกหลายๆรอบ
ใช่ไหม
อืมเพราะว่าเป็นคนอินอะไรง่ายแบบนี้
พี่ว่า
ชอบอะชอบเพลง
คือแบบว่าซีนทุกอารมณ์ทุกอะไรที่สื่อออกมา
อืม
สีหน้าท่าทางทั้งอิงฟ้าและ
อืม
NuNew อ่ะ คือลงตัวมากคู่นี้คือดีมาก
เออดีดี
พี่ชอบมาก
ซีน inner หนูชอบสุด
ค่ะ ถ้าเพลงใหม่มาอีกก็ให้อิงฟ้าเป็นเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโออีกนะ
ๆมีภาคต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออะไรอย่างเงี้ย เชียร์เต็มที่เชียร์เต็มที่เพราะเราก็อยากดูอะไรที่มันสวยๆงามๆอยู่แล้วจริงไหม
เลิศอะ เออ
ด้วยจริตของผู้หญิงอยู่แล้วอะค่ะ
รับประกันที่เราดูแบบว่าสวยแล้วสวยอีกชมแล้วชมอีก
ใช่ ใช่ไปนับคำว่าสวยได้เลยค่ะทุกคนนับได้กี่คำมาคอมเมนต์หน่อย
อืม โอเค
ประมาณนี้เนาะ
อืม
ยังไงก็แฟนคลับน้องนะคะ ทั้ง NuNew แล้วก็อิงฟ้า
อืม
ก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆค่ะ เราเดาไปถูกหรือเปล่า
ใช่
หรือว่าแบบว่าทุกคนคิดเห็นยังไง ช่วยมาคอมเมนต์แบบบอกเราหน่อย
เออ แต่ว่าดู MV แล้วแบบว่ามีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้ค่ะ
ใช่พิมพ์เข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ยังไงถ้ามีเพลงใหม่เข้ามาอีก
อืม
ก็เราก็จะได้รู้ว่ามีแฟนคลับน้องรออยู่
อ่าใช่เพราะว่าเราก็ชอบ
ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ react กันอีก
NuNew แล้ว
ใช่
แล้วก็รอติดตาม
ใช่ใช่
ผลงานตลอด
ใช่ค่ะทุกคน
อืม
ก็ประมาณนี้ค่ะ ที่สำคัญห้ามลืมที่สุดค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
วันนี้ ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย